ใครไม่รู้จัก Roblox นะครับ เออไม่มีหรอกมันเล่นกันทั่วโลก Roblox คือ เกมที่มีหลายๆเกมนะครับ เอาไปเล่นเป็น community ให้เราได้เล่นกันนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับ คงไม่มีหรอกมั้ง เฮ้ยแบบ <coughs> เฮ้ย Roblox มี W W E ด้วยวะ เฮ้ยจริงจริงเข้าไปเลย ปวดจะโอ้โหมีเลมสตูดิโอไอ้แบบซิกวันไน บุยกับบุย กาซิกวันไน จะโทษเสียงผมนะครับโอ้เสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีเพราะว่า ไม่สบาย Oh my god Oh my god Oh my god โอ้สกิปต์สกิปต์ โอ้นักเรียน เฮ้ย ชิปเปอร์เฮช ข้ามเลย นี่คืออะไรอ่ะ Oh my god Oh what the fuck Oh my god Oh เย้ยูเนอะ เขาเข้ามาผมชนะเลย The fuck เออ เออไม่รู้เลยตัวอุ้ย แบบโห แล้วปุ๊บชื่อดัง ไอ เลโก้ โอ้แต่ว่าโอ้มันจะโอ้โอ้แต่เหี้ย ใครวะ เฮ้อ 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 The fuck yes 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 oh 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 เกิดอะไรขึ้นกับ W W E นะ เออ เอ้ยอะไรเนี่ย แตงแตงแตงมาตัดสินกัน อันนี้อันนี้ W W ไอ้มันใช้อันนี้เหรอ W อะ โอ้ ไม่เหมือนถุงเลเลย เล่นรู้บอก โอ้ย โอ้ my god มันติดคำโอ้ย เฮ้ย Oh my god Oh my god โอ้โอ้โอ้ shit โอ้ เฮ้ยอันนี้คือชนะแล้วเหรอ ใครอีกวะ เฮ้อเฮ้อ The fuck bro อ๋อแท็กทีมมือ ใครวะ ขออภัยนะครับผม บ้านผมเสียงดังนิดนึง ตาย ตาย เฮ้ย เฮ้ยใครมันมาเหยียบหัวเนี่ย ตายเฮว ตายโอ้ my god Oh my god don't do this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  Oh my god oh my god Oh my god เกมเหี้ยอะไร เฮ้อ เนี่ยมิส is you winner เกมเลโก้ต่อยมวยปั้มน้อง สมจริงก็ดูเคยี่สิบสามภาค